สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องช่องเกษตรปันสุขทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้มาอยู่กับคอกควายบ่าวนัดเนาะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
นะครับมื้อนี้นำมาฝากพี่น้องเฮาจากรายการครับ
วันนี้มีมาฝาก2โต2รายการครับ
สองรายการครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ของสวยๆงามๆนะครับผมนะครับคลิปแรกของบ่าวนัดนะครับปีนี้นะครับก็นำราคาเกษตรกรเหมือนเดิม
ครับราคาจับต้องได้ครับ
นะครับ มาแบ่งปันพี่น้องเฮาผู้เลี้ยงควายคือเก่าครับผม
ครับผม
เอาที่ตั้งเฮาครับ
ครับที่ตั้งอยู่บ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศัพท์ 099-047-4244 ครับ
นะครับเป็นเบอร์ไลน์คือเก่าเหมือนเดิมเนาะครับผม
ครับแม่นครับผม
สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทางเบอร์โทรและทางไลน์ได้นะครับพี่น้องนะครับพาพี่น้องเขามาชมรายละเอียดกันกับตัวแรกตัวนี้นะครับเอาสู่พี่น้องเขาฟังนะครับรายละเอียดเพิ่น
ครับตัวนี้เป็นแม่สาวครับแม่สาวฟันน้ำนมอายุ 19 เดือนครับผม
ตัวนี้เป็นลูกพ่อใดครับ
ครับเป็นลูกสาวพ่อเก้าเจริญครับ
เก้าเจริญ
ครับผม
นะครับพันธุกรรมของพ่อเก่าครับพี่น้องตัวนี้
ครับ
นะครับฟันน้ำนมอยู่นะครับ
ครับฟันน้ำนมยังแน่นๆอยู่ครับอายุเพิ่ง 19 เดือน
ถือว่า นะครับเป็นสาวน้อยอนาคตไกลฟันน้ำนมแน่นๆอยู่
ครับผม
อายุ 19 เดือน
ครับผมส่วนสูงตอนนี้139บวกลบครับ
139 ครับพี่น้องเบิ้งเลยครับตัวนี้
ครับผม
มาเด่นในเรื่องหน้าตานะครับผม
แม่นครับอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับตัวนี้
หน้าตาผิวพรรณสวยครับพี่น้องให้เบิ้งนะครับ
แม่นครับ
เบิ้งรอบๆตัวเพิ่นพันธุกรรมไม่ดีนะครับ ตัวนี้ผู้ใดมองหาแม่สาวอนาคตไกล
ครับผม
นะครับ ราคาแบ่งปันพี่น้องเฮาหลายปานใดครับ
ราคาตัวนี้ผมเปิดไว้ 43,000 ครับ
43,000 บาท
ครับผม
โอ้ครับพี่น้องราคาพอเลี้ยงพอต่อไปเลี้ยงครับพี่น้อง
ครับราคาก็คุยกันได้ครับ
ผู้ใด นะครับ พี่น้องราคานี่ก็ต่อรองได้อีก
ครับราคาคุยกันได้ครับต่อรองกันได้
แล้วก็ จัดส่งฟรีคือเก่านะครับผม
ครับมีบริการจัดส่งฟรีครับ
เบิ้งครับพี่น้องนะครับ พี่น้องเดี๋ยวจูงมาทั้งพี่น้องเขาเบิ้งนะครับ ผมทั้งหน้าทั้งตาเพิ่นชัดเจนนะครับ
ครับ
พี่น้องลักษณะท่าเดินท่ายางเพิ่น
นี่ครับ
นะครับ เบิ้งเอาครับพี่น้อง
ครับเชื่องๆนะครับควายอยู่นะ
นี่ครับหน้าตาสวย
ครับนี่ครับเบื้องหน้าตาเพิ่นก่อนนะครับ
นะครับตัวนี้ผู้ใดมักควายหน้างามๆเนาะครับผม
นี่ครับเบื้องหน้าเลยครับนี่
นะครับ พี่น้องหน้าตางาม
ครับ
นะครับ ผมชัดเจนวงเขาเปิดเลยครับตัวนี้
ครับวงเขาสวยครับนี่ครับ
นะครับเขาเปิดกว้าง
หน้าเขาใหญ่ ครับ
นะครับเอิกใหญ่ไหลกว้างนะครับ
ครับเอิกก็ใหญ่ครับคอตันเพื่อนครับ
เบิ้งครับพี่น้องแข้งขาเล็บเพิ่นนี่ปานเล็บควายแต่งหมดแล้วครับ
ครับ แม่นครับเล็บธรรมชาติเลยครับเล็บบ่ได้ตกได้แต่งเลย
สวยงามครับพี่น้องเบิ้งกระดูกครับผมกระดูกใหญ่ดีเนาะครับ
นะครับ ครับ ครับใหญ่ครับ
นะครับว่ามีตำหนิไส้
ครับรับประกันทุกตำหนิครับ
นะครับ ผมเบิ้งเอาครับพี่น้อง
ครับนี่ครับเชื่องๆเลยครับนี่จับยืน
สวยงามนะครับผู้ใดกำลังมองหาตัวนี้นะครับ
นะครับ
ผมรายละเอียดเป็นลูกสาวของพ่อ
<laughs> ลูกสาวพ่อเก้าเจริญครับ
เก้าเจริญนะครับ
ครับผม
ผมส่วนสูง
ส่วนสูงตอนนี้139บวกลบครับ
นะครับ กับอายุแค่
อายุ19เดือนครับ
19 เดือนเนาะครับ
ครับกับปีกว่าๆครับ
นะครับ พี่น้องตัวนี้เปิดถือๆครับให้พี่น้องเข้าไปเลี้ยงน้ำกัน
นะครับ ครับผม
43,000
43,000 ครับ
3,000 บาท
ครับผม
นะครับผมต่อรองได้แล้วก็ที่สำคัญเหมือนเดิมเนาะครับ
ครับแล้ว ครับมีบริการจัดส่งครับต่อรองได้
นะครับพี่น้อง
ครับ
นะครับเดี๋ยวหมุนทางเก้าพี่น้องเขาเบิ้งนะครับอาจสิย้อนแสงในจักหน่อยครับพี่น้องยามมื้อแลงนะครับ
ครับ ครับ
ช่วงนี้กำลังหนาวพอดีครับผม
ครับหางก็ดีครับไทยหางก็ดีครับตัว
เบิ้งครับพี่น้องถ่ายหางเก้งเลย
นะครับครับ
ตัวนี้นะครับมีอีกลายหนึ่งครับพี่น้องเขาเบิ้ง
ไทยดีหางสวย
นะครับผมสวยๆครับพี่น้องมาเอาไปเลี้ยงครับผม ผู้ใดกำลังหาแม่สาวงามๆนะครับพี่น้องตัวนี้แนะนำพี่น้องเขาเลย
ครับเชื่องงามๆเลย
นะครับสวยๆครับพี่น้องเป็นตะเลี้ยงหู
ครับ
นะครับตัวนี้ ว่าผิดหวังเลยผู้ใดกำลังหาอยู่นะครับ
แม่นครับ
ไปเบิ้งกับรายการที่2ครับบัดนี้
ครับ
มาเบิ้งกันต่อเลยครับพี่น้องกับตัวที่2นะครับแม่นี่
ครับผม
เอารายละเอียดเพิ่นนะครับ
ครับตัวนี้เป็น แม่สาวครับเป็นลูกสาวพ่อสร้างอุดรครับ
นะครับตัวนี้เป็นทายาทของพ่อช้างอุดร
ครับผม
นะครับอายุรายเป็นไงครับ
อายุ20 เดือนครับ
20 เดือน
ครับกับส้นสูงตอนนี้140บวกลบครับ
140 บวกลบครับตัวนี้
ครับผม
ยังฟันน้ำนมคือกันเนาะครับ
ครับฟันน้ำนมครับผม
นะครับพี่น้องผู้ใดกำลังหานะครับพันธุกรรมของพ่อสร้างอุดรครับตัวนี้
ครับ
นะครับเป็นควายสาวนะครับผม
ครับไว้สาวครับ
นะครับแม่สาวน้อยฟันน้ำนม
ครับผม
นะครับแม่เพิ่นใหญ่หลายเป็นไงครับ
ครับแม่สูง145ครับ
โอ้ครับพี่น้องเบิ้งเลยครับตัวนี้ตอนนี้ก็ความสูง
ตอนนี้140ครับ
140นะครับพี่น้องใกล้สิเลยแม่แล้วครับกว่าสิได้ลูกนะครับตัวนี้
แม่ครับ ครับผม แม่นครับ
สูงกว่าแม่แน่นอน
ครับทะลุแน่นอนครับ
นะครับพี่น้องเบิ้งเอาสวยๆเลยครับตัวนี้หน้าตาหน้าเขานะครับวงเขาคันซ่อนงามลำโตยาวนะครับแล้วก็เนื้อหนังหลายนะครับผู้ใดกำลังหานะครับตัวนี้นะครับพี่น้องสวยๆเลย นะครับราคาแบ่งพี่น้องเขานะครับ
ครับตัวนี้ราคาเปิดไว้39,000ครับ
39,000 บาท
ครับผม
นะครับพี่น้องราคาพอเลี้ยงนะครับพี่น้องผู้ใดกำลังนะครับพี่น้องหาควายไปเลี้ยงนะครับตัวนี้
ครับ
นะครับสวยๆเลยให้เบิ้งทั้งท้ายทั้งหางเพิ่น
ครับ
นะครับลำโตได้ความยาวแล้วก็ความสูง
ครับผม
นะครับพี่น้อง
โครงสร้างดีครับไปตัว
นะครับเดี๋ยวหมุนหน้าเพิ่นมาทั้งปีพี่น้องเขาเบิ้งนะครับผม
ครับเนี่ย
นะครับพี่น้องตัวนี้ หน้าตาวงเขาเพิ่นสวยเนาะครับ
ครับผม
กระบาลกว้างๆใหญ่ๆเลยครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับพี่น้องตัวนี้ เขาตกขั้นซ่อนงามเลย
ครับ
นะครับเบ้าตาสวยนะครับพี่น้อง
ครับ
นะครับ คออ่องผูกโบ
ครับ
นะครับเอิกมะพร้าว
เผายัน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 นะครับ
แข้งขาดีเนาะครับ
ครับแข้งขาดีครับแข้งขาใหญ่ครับควายตัวนี้
แข้งขากระดูกใหญ่ดีครับพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้ สวยๆทั้งสี่ครับผมเดี๋ยวพาเพิ่นยางสู่พี่น้องเขาเบิ่งจักน้อยนะครับผม
ครับ
นะครับพี่น้องเบิ้งครับผมประกอบการตัดสินใจผู้ใดกำลังมองหานะครับเป็นควายแม่สาวด้วยครับตัวนี้
ครับ
นะครับทายาทของพ่อ
พอสร้างอุดรครับ
ช้างอุดรนะครับผมไว้
ครับผม ไว้20 เดือนครับ
20 เดือน
ครับ
นะครับตัวนี้20 เดือน สูง
สูง140ครับตอน
140นะครับพี่น้องเบิ้งนะครับงามๆสิเลยครับพี่น้องบ่มีแต่มีไส้เนาะครับผม
ครับผม ครับรับประกันทุกตำหนิครับผม
ผู้ใดหาอยู่ครับผม สวยๆเลยครับพี่น้องนะครับ พันธุกรรมดีๆ สายเลือดชัดเจนเลยครับผม
ครับผม
พี่น้องเฮาสะดวกก็เข้ามาเบิ่งเอาเลยครับผม
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็เปิดไว้ในราคา
เปิดไว้ 39,000 ครับตัวนี้
39,000 บาทเท่านั้น
ครับผม
ราคาก็ยังต่อได้คือเก่า
ครับ ราคาต่อรองกันได้ครับผม
แล้วก็จัดส่งให้ฟรีคือเก่านะครับผม
มีบริการจัดส่งให้ฟรีคือเก่าครับ
นะครับ พี่น้อง คุ้มค่าแน่นอนครับ กับราคาที่พี่น้องได้ไป
ครับ
นะครับ เน้นชมตัวจริงก็เข้ามาเบิ่งได้ที่อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น
ครับ
หรือว่าผู้ใดอยู่ไกลก็ขอไลน์นะครับ ขอรูปทางไลน์เนาะครับผม
ครับ ก็
แอดไลน์สอบถามเพิ่มเติม
จัดส่งได้เก็บเงินปลายทางหมดนะครับ ผู้ใดอยู่ไกล ถ้าบ่สะดวกมาเบิ่งตัวจริง
เบิ่งเอาเลยครับพี่น้อง ครับ คุ้มค่าแน่นอน
ครับ
รับประกันว่าตรงปกครับพี่น้องเพราะว่าเขาถ่ายมานี่ก็ถือว่าหลายปีแล้วครับปีนี้ก็ได้
ครับ แม่นครับ
นะครับ พี่น้อง
ประสบการณ์หลายปีแล้วครับ
นะครับ การันตีด้วยนะครับ ผลงานที่ผ่านมาเนาะครับ
ครับผม
นะครับ พี่น้องเบิ่งเอาเลยสวยๆแบบนี้นะครับ มีสองรายการเท่านั้นมื้อนี้
ครับ มื้อนี้มีมาเปิดสองโตสองรายการนี่
นะครับ ก็ฝากพี่น้องเฮาติดตามให้กำลังใจคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง ครับผม มื้อนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม